สวัสดีค่ะ บ้านสวนชินโชติพาเพลิน พามาชมมะม่วงนะคะ มะม่วงตากแห้งที่วันนั้นตากมะม่วงไว้ ปีนี้มะม่วงดกมาก มะม่วงเยอะค่ะ แล้วก็มาติดโควิด ไม่ได้ออกตลาด ไม่ได้ไปขายตลาด จะกวนก็ไม่มีเวลาเพราะว่าต้องเลี้ยงเด็กด้วย ก็เลยต้องมาตาก ลองตากดูค่ะคุณผู้ชมคะ ลองตากมะม่วงเป็นครั้งแรก แล้วก็ลองตากดูทั้งสุกทั้งห่าม ว่าจะออกมารูปแบบไหน มาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สุกค่ะ ค่อนข้างสุก แต่ไม่งอมมาก จะออกมาลักษณะนี้ จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่ก็เพราะว่าน้ำตาลและเจอแสงแดด ตากสองวัน วันนี้ประมาณบ่ายสามครึ้มๆมาแล้วค่ะ ฟ้าร้องก็เลยต้องเก็บละ แต่ก็ยังไม่แห้งดีค่ะ ต้องตากอีก เพราะว่าเราก็ต้องเอาไว้นาน เพราะว่าคนกินไม่อยู่เนาะลูกสาวทำงานโรงงานไม่ได้กลับบ้านช่วงนี้เพราะติดโควิด คนกินคือลูกสาว ตากับยายนี่ก็ไม่ค่อยกินอยู่ละ ตากไว้ให้ลูก แล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆอะไรประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ สีจะเป็นอย่างนี้ถ้ามะม่วงสุกเงาะสุก แต่ไม่งอมจะเป็นลักษณะนี้เหมือนน้ำผึ้ง จะเป็นเหมือนน้ำผึ้งเลยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ เหลืองสวยงาม ถ้าเราตากสัก ห้าเดทมันก็คงจะแห้งดีแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะเก็บใส่ถุงพลาสติกหรือใส่กล่องใส่อะไรไว้ เก็บไว้ค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานกิน อันนี้ หำหามค่ะอันนี้หามจะเป็นลักษณะนี้ หำหามจะเป็นลักษณะนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ สวยงาม ถ้าเราบรรจุ ใส่ อันนี้ก็เราก็ต้องใส่กล่องแบบนี้ตั้งๆอย่างนี้จะได้หยิบกินง่าย ยังไม่ได้ไปซื้อ กล่องซื้อขวดเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไอ้ที่ว่า สุกจะรสชาติยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ มาชิมไปด้วยกันเลยค่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาแบบ สีน้ำตาลหน่อยอย่างนี้ค่ะ หอมแดด หอมมะม่วง มีรสหวานเหมือนน้ำผึ้งหนึบ ไม่ติดฟัน รสชาติดีค่ะ แล้วก็เราก็ประหยัดเวลาด้วยเราไม่ต้องไปกวน เราไม่ต้องไปปั่น ตากได้เลย สองแดดหรือสามแดด ก็กินได้เลยไว้ให้ลูกให้หลานถ้าอยากเอาไว้นานๆก็สักสี่ห้าแดดแดดจัดๆค่ะ ทีนี้เรามาลองไอ้หำหามกันนะคะ ลูกหำหามจะเป็นยังไง เรามาลองชิมด้วยกันนะคะ อันนี้จะหอมเหมือนกันหอมหนึบเปรี้ยวหวานค่ะ รสชาติดีหนุ่มสาววัยรุ่นชอบแบบนี้ค่ะ วิธีทำก็ ไม่ยากหรอกค่ะ เก็บมะม่วงมาหำๆหรือสุกถ้ามันสุกคาตะกร้อก็เอามาปอก ล้างน้ำก่อนนะคะแล้วก็มาปอก แล้วก็ฝานแช่น้ำเกลือ แล้วก็ตากแดดตากแดดได้เลยตากแดด สักสามแดด อย่างนี้แหละค่ะจะเป็นลักษณะนี้แหละ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ เก็บไว้กิน ฝากลูกฝากหลานให้ลูกให้หลานได้กินเราคนมีอายุแล้วก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ให้ลูกให้หลานกิน หรือให้ลูกให้หลานไปขายที่โรงงานก็ได้ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากนะคะ คุณผู้ชมที่ กด ซับสไครบ์ ให้ แล้วก็มีคอมเมนต์มา ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ